Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสิครับช่อง SPORT FAN 99 นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งโลกนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ นะฮะสิงหาคมแล้วนะฮะเราจะไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นบริสตอลซิตี้ครับเจอสวอนซีซิตี้นะฮะคู่นี้ก็แชมเปี้ยนชิพนะฟุตบอลเปิดมาหลายคู่แล้วนะครับนะก็ราคานะครับเปิดมาที่บริสตอลต่อปปนะครับ เวลาการแข่งขันก็ตีหนึ่งสี่สิบห้านะฮะ ผลงานช่วงหลังของเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ครับก็ชนะเรดดิ้งมา สามสอง แพ้โบโล หนึ่งสอง แล้วก็เสมอนะฟอเรสต์กินนะ สองสอง แล้วก็เสมอบริสตอล หนึ่งหนึ่งนะครับแพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์สาม นะครับด้านสวอนซีซิตี้ครับแพ้สโต๊ก หนึ่งสาม นะครับเสมอเชฟฟิลด์ ศูนย์ศูนย์ ชนะเรดดิ้ง สามศูนย์ แล้วก็แพ้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ หนึ่งสอง ครับแพ้เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งสาม นะฮะสภาพทีมตู้ไปนะครับเจ้าบ้านครับบริสตอลซิตี้ผู้จัดการทีมของไนเจลเพียสนะฮะวันนี้จัดทีมในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตำแหน่งด้วยแอนดี้อิงนะครับแมตตี้เจมส์ครับโทมัสคาลาสฮะเจมส์ดาซิวาแล้วก็อันเดไวมันนะครับคริสมาตินนะฮะด้านสวอนซีซิตี้ครับส่วนทีมเยือนนะฮะก็ผู้จัดการทีมคนใหม่ครับรัสเซลมาตินครับจัดทีมในระบบ สาม สี่ สาม ยังมีแม็กกรินนะฮะจามาโวนะครับเบนคาบังโก้แบรนดอนคูเปอร์และอันแมนนิงแล้วก็เจมส์ฟูตันนะครับลงสนามทีมสวอนซีได้ตอนนี้นะครับ คาดว่านะครับบริสตอลซิตี้ครับออกสตาร์ทกันใหม่ก็เล่นได้ดีครับประการด้วยการนะครับเก็บชัยในเกมล่าสุดครับพร้อมเกมรุกกดสกอร์ได้มากขึ้นนะครับกลับมาเข้าวินเกมแรกตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมาส่วนสวอนซีครับฟอร์มช่วงหลังนะฮะไม่ดีนะครับแพ้อีกแล้วนะครับสองในสามเกมหลังนะครับมีแต้มเดียวเท่านั้นนะครับตลอดสามเกมหลังที่ผ่านมานะฮะดูแล้วหงขาวทรงบอลหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับสวอนซีนะฮะดูแล้วมีโอกาสเสร็จบริสตอลสูงเหมือนกันนะครับ ราคาเปิดมาที่บริสตอลโรเวอร์ต่อเสมอนะราคาไหลเป็นปปนะครับแต่ผมเช็คราคาคู่นี้ให้แป๊บหนึ่งนะฮะปัจจุบันเลย สวอนซีเมื่อก่อนเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากครับยิ่งเล่นยิ่งอ่อนนะฮะ ราคาเปิดมาที่บริสตอลต่อปปนะครับ ต่อปปลองแม่งเลยนะ ราคาเสมอ หนึ่งจุดหก เองอะปปได้เต็มแต่เสมอ หนึ่งจุดหกสี่อะ บีบให้เล่น บีบให้ลองสวอนซีปปนะอ่ะลองก็ลองมา ว่าจะต่อหน่อยราคาเสมอ หนึ่งจุดหก เองอะ ได้น้อยนะต่อเสมอกินหูหนึ่งดีกว่านะก็อยู่สวอนซีก็ได้ครับช่วงนี้ก็ชอบสวอนซีอยู่แล้วนะครับแต่ฟอร์มช่วงหลังไม่ดีนะกลับมาได้แล้วนะฮะแบบนี้นะฮะ จัดให้แล้วนะครับสวอนซีนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราจะไปที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสแบนนะเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงเวลาการแข่งขันตีสองนะครับผลงานพบกันมานะช่วงหลังก็เป็นแบนนะฮะแพ้ปารีส ศูนย์สอง แบนแพ้ปารีส ศูนย์สาม ปารีสชนะแบน สามศูนย์ แบนแพ้ปารีส หนึ่งสอง แบนแพ้ปารีส สองห้า นะครับคือแม่งแพ้รวดเลยนะมองลงไปถึงสิบเกมนะแพ้ถึงเก้าเกมนะครับแล้วก็เสมอเกมเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้ก็ดูแล้วนะครับมีโอกาสเสร็จปารีสชุดใหม่สูงนะฮะ ส่วนแบงค์นะครับฟอร์มช่วงหลังก็เจ้าบ้านนะก็เสมอแลนหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเสมอลียงหนึ่งหนึ่งนะฮะแพ้มายองก้าหนึ่งสองนะครับไปเยือนชนะพาเนเบกนะครับสี่สองนะครับอุ่นเครื่องนะก่อนเปิดฤดูกาลนะครับส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงนัดล่าสุดก็ชนะนะครับซาบุกสี่สองนะบุกไปเยือนชนะทัวร์สองหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ลิวนะฮะหนึ่งศูนย์เสมอซิย่าสองสองแล้วก็มีชนะ ยู เอส นะครับหนึ่งศูนย์นะครับตารางคะแนนตอนนี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่อันดับสามนะครับแข่งมาแล้วสองเกมชนะสองเกมครับยิงได้หกเสียสามนะครับมีหกแต้มนะครับโอ้โหทีมนี้บอกเลยเน้นเกมรุกแน่นอนครับจัดเต็มจัดหนักนะครับส่วนแบงค์นะครับไม่ได้ขี้เหร่มากครับตอนนี้อยู่สิบเอ็ดนะฮะก็แข่งแล้วสองเกมชนะไม่เป็นนะครับเสมอสองเสมอแล้วก็แพ้ศูนย์แพ้ไม่เป็นเช่นเดียวกันนะฮะก็ยิงได้สองเสียสองครับมีสองแต้มเท่านั้นนะฮะ ตารางคะแนนตอนนี้ครับเจ้าบ้านแบงค์ผลงานภาพรวมที่ออกมานะครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับมีเสมอสองเกมเท่านั้นนะครับไม่สามารถเก็บสามแต้มได้เลยนะครับขณะทีมเยือนนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงผลงานภาพรวมที่ออกมาที่ผ่านมาครับถึงห้าตัวเทพนะจะลงให้ตัวเดียวครับวาเดดุมนะครับแต่ก็ยังดูแข็งแกร่งครับลงเล่นมาแล้วสองเกมเก็บแล้วหกแต้มนะครับเกมนี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงต้องบุกมาเยือนครับแบงค์ของชอบครับฟอร์มช่วงหลังชนะมาหมดเลยนะและมีถล่มถึง ห้าถึงหก เกมนะครับโอกาสวันนี้มองแล้วนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงจะมีโอกาสถล่มอีกก็ค่อนข้างสูงนะครับไปดูราคากันเลยฮะคู่นี้นะฮะมองเลยนะฮะราคาเปิดมาครึ่งควบลูกนะครับ ลูกครึ่งควบสองนะฮะก็ดูแล้วนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงดูเหนือกว่านะเช็คราคาปัจจุบันให้เลยลูกครึ่งก็มีนะลูกครึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะฮะจัดได้นะก็ยิงสองลูกได้ตังค์ไปเลยครับวัดใจไปเลยฮะคู่นี้ให้อยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงลูกครึ่งนะครับคิดว่าชนะแน่ครับสองลูกน่าจะมีนะจัดปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับชนะแน่นอนนะครับนะก็ทีเด็ดสองตัวครับคู่แรกวันนี้ก็อยู่สวอนซีนะรองปปนะครับส่วนคู่ที่สองมาฝรั่งเศสนะครับอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับคิดว่าชนะได้สองลูกนะครับนะจัดกันไปเลยนะครับแนะนำเว็บดีๆครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาได้เลยนะครับบริการดียี่สิบสี่ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไปโนไม่หน่อยครับเฮงๆรวยทุกท่านวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ